คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าเหตุใดการกลับมาของเจ้าคุณพระสินีนาฏตาจึงเงียบงันผิดปกติ นี่ไม่ใช่เรื่องบางย่อ นี่คือการเดินหมากเพื่ออนาคตของสมเด็จเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติเราจะมาถอดรหัสว่านี่คือเกราะป้องกันที่ถูกวางไว้หรือไม่ ในสนามรบอำนาจองค์รัชทายาทคือหมากยอขณะที่สมเด็จพระราชินีทรงมีฐานอำนาจที่มั่นคงและพระมารดาศรีรัตน์ยังคงยอบอสถานการณ์นี้อาจสร้างภาวะสุญญากาศรอบองค์รัชทายาท การกลับมาของเจ้าคุณพระผู้ภักดีต่อองค์พระมหากษัตริย์จึงเป็นการเข้ามาเพื่อเติมเต็มช่องว่างนี้การปรากฏตัวของพระองค์คือการประกาศว่าพระองค์ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของเกมอำนาจจังหวัดนี่ไม่ใช่การท้าทายโดยตรงแต่คือบทบาทผู้พิทักษ์ผลประโยชน์ขององค์รัชทายาท นี่คือการส่งสารไปยังฝ่ายตรงข้ามว่าการเคลื่อนไหวใดๆต่อองค์รัชทายาทจะต้องผ่านพระองค์นี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแต่คือความมั่นคงของราชบัลลังก์เจ้าคุณพระทรงเป็นตัวแปรที่ช่วยกระจายอำนาจและดึงดูดความสนใจออกจากองค์รัชทายาท เกราะป้องกันที่แท้จริงคือการสร้างความซับซ้อนนี้เพื่อให้องค์รัชทายาททรงเจริญไว้ได้อย่างนคงบทสรุปคือการกลับมาปรากฏตัวของเจ้าคุณพระสินีนาฏตาได้เพิ่มความซับซ้อนที่น่าสนใจให้กับสถานการณ์ในราชสำนักอย่างปฏิเสธไม่ได้การปรากฏตัวของพระองค์จึงถือเป็นสัญญาณสัญญาณสำคัญที่หลายฝ่ายกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดคำถามสำคัญจึงอาจไม่ใช่ว่าใครอยู่เบื้องหลังแต่คือสัญญาณนี้จะส่งผลต่อภาพรวมและลำดับเหตุการณ์ของพระราชวงศ์ในอนาคตอย่างรัชกาลที่และคุณคิดว่าสัญญาณนี้จะถูกตีความไปในทิศทางใดต่อไป